สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์วิชุดาคุณหนู หัวหน้าสาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะสำหรับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษของหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาภาษาอังกฤษที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ หลักสูตรของเราเนี่ยจะมีหมวดรายวิชาแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมด 4 หมวดรายวิชาด้วยกันค่ะ เริ่มจากหมวดรายวิชาที่1นะคะก็จะเป็นวิชาเกี่ยวกับพื้นฐานทางด้านภาษาอังกฤษนะคะ เกี่ยวกับทักษะทั้งหมดของภาษาอังกฤษค่ะ ทักษะการฟัง ทักษะการพูด ทักษะการอ่าน และก็ทักษะการเขียนนะคะสำหรับหมวดที่2นะคะเป็นหมวดวิชาวรรณคดีค่ะ ผู้เรียนก็ได้เรียนวรรณคดีอังกฤษนะคะ แล้วก็การอ่านวรรณกรรมทั้งหลาย วรรณกรรมร่วมสมัยค่ะ ส่วนหมวดที่ 3 จะเป็นทักษะของการแปลนะคะ มีการแปลทั้งการแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ และก็การแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยด้วยค่ะ และก็หมวดที่ 4 หมวดสุดท้ายนะคะ ได้แก่วิชาภาษาศาสตร์ค่ะ เราจะเรียนตั้งแต่หน่วยที่เล็กที่สุดของภาษานะคะ เรื่องของระบบเสียง ระบบคำ ระบบประโยค และก็ระบบความหมายค่ะ นอกจากนั้นนะคะ วิชาของเราก็ยังมีการใช้ภาษาอังกฤษ เป็นลักษณะของ ESP ค่ะ English for Specific Purposes นะคะ ยกตัวอย่างเช่นภาษาอังกฤษสำหรับงานโรงแรมนะคะ ภาษาอังกฤษสำหรับงานโฆษณาและประชาสัมพันธ์ค่ะ ลักษณะจุดเด่นของการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ จะเป็นลักษณะของการเรียนการสอนแบบ blended learning ค่ะ แบบผสมผสาน ระหว่างการเรียนใน on-site classroom กับการเรียน online classroom จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะคะ นอกจากจะได้เรียนภาษาอังกฤษแล้วนะคะ เรายังมีการเสริมภาษาที่ 3 ให้กับผู้เรียนด้วยค่ะ ผู้เรียนมีโอกาสที่จะได้เลือกภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น และก็ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่ 3 นะคะ เนื่องจากการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอแล้วสำหรับโลกปัจจุบันนี้ค่ะ และเมื่อนักศึกษาเรียนอยู่ชั้นปีที่ 4 นะคะ นักศึกษาก็มีโอกาสที่จะได้ไปฝึกงานค่ะนำความรู้รายวิชาที่เรียนมาทั้งหมดตลอดระยะเวลา 3 ปีกว่า ไปใช้ในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ นักศึกษาสามารถเลือกได้ว่าจะไปฝึกงานในหน่วยงานของภาครัฐ หรือหน่วยงานภาคเอกชนค่ะ
ครับสำหรับการเรียนที่นี่นะครับ เราได้เรียนกับเจ้าของภาษา ได้เรียนกับครูต่างชาตินะครับ ซึ่งเรานั้นจะได้เพิ่มทักษะในการพูด ในการฟังและการเขียนครับผม และก็ได้เรียนกับอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านภาษาอังกฤษครับ ภาษาอังกฤษนั้นสามารถทำงานได้หลากหลายครับ ทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งมีรุ่นพี่ที่จบไปได้ไปทำงานเกี่ยวกับการโรงแรม การท่องเที่ยว และการบินครับผม
เราไม่ได้เรียนเพียงแค่ภายในห้องอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เรายังได้ไปศึกษาดูงานภายนอก แต่เป็นการเรียนภาษาอังกฤษในบริบทไทย culture ค่ะ สาขาวิชาภาษาอังกฤษของเรานะคะ มีอาชีพรองรับมากมายค่ะ เช่น นักวิเทศสัมพันธ์ Foreign Service Officer การแปล งานธุรกิจสายการบิน งานธุรกิจท่องเที่ยวและการโรงแรม นักวิชาการด้านภาษาศาสตร์ และนักวิชาการด้านวรรณกรรมค่ะ
ความสำคัญของภาษาจีนในปัจจุบันนะคะ ถือว่าณวันนี้ มีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามามากมายนะคะ แล้วก็เป็นภาษาหนึ่งซึ่งรองจากภาษาอังกฤษ แต่ว่า มีผู้เรียนเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเนื่องจากในสภาพสังคมและเศรษฐกิจในปัจจุบันเนี่ยภาษาจีนก็เป็นอีกภาษาหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอาชีพ แล้วก็นักศึกษาที่จบไปเนี่ยก็สามารถไปทำงานได้หลากหลายด้วยค่ะ ถ้าเริ่มตั้งแต่ปีหนึ่งนะคะสำหรับนักศึกษาที่ยังไม่มีพื้นฐานเนี่ยเราก็จะปูพื้นฐานใหม่หมดทุกคนไม่ว่า ตอนมัธยมเขาจะเรียนหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีการปูพื้นฐานเบื้องต้น ทีนี้เนี่ยในการสอนของเราก็จะเป็น step ไปเรื่อยๆ ก็คือ เริ่มจากพื้นฐานพยัญชนะเบื้องต้นวรรณยุกต์เบื้องต้นสระเบื้องต้น ซึ่งนักศึกษาก็ค่อยๆซึมซับแล้วก็เรียนรู้ไปแล้วอีกอย่างเราได้มีอาจารย์ชาวต่างชาติที่มาช่วยเรื่องการออกเสียงการฝึกพูดประจำวันอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยทำให้เขาพัฒนาได้มากขึ้นค่ะ
ภาษาจีนสำคัญมากในสมัยนี้เนื่องจากว่าคนจีนเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะทั้งการท่องเที่ยวหรือว่าทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ค่ะซึ่งการที่เราจะเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสารให้เราได้รับทราบนะคะ เราก็ต้องเรียนรู้ทั้งภาษาไม่จริงๆไม่ใช่แค่ภาษาค่ะ ทั้งวัฒนธรรมประวัติศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่ในทุกๆด้านของเขาค่ะ พอเราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วเราก็จะสามารถเข้าใจและสื่อสารซึ่งกันและกันได้ค่ะการเรียนภาษาจีนใน ราชภัฏสวนสุนันทานะคะเรามีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติค่ะแล้วก็เราก็มี ได้เรียนรู้กับเจ้าของภาษาด้วย ซึ่งพอได้เรียนกับเจ้าของภาษาแล้วเราก็จะได้ฝึกทั้งฟังพูดอ่านเขียนครบทั้ง4ด้านเลยค่ะในส่วนของทฤษฎีนะคะเราก็จะเรียนพวกคำศัพท์หรือพวกไวยากรณ์อะไรต่างๆที่สามารถนำมาใช้ในสถานการณ์จริงในการพูดจริงๆของเราได้ค่ะแล้วก็ในภาคปฏิบัตินะคะก็จะเป็นการฝึกพูดฝึกเขียนฝึกฟังฝึกอ่าน แล้วก็จะมีการฝึกพูดเป็นบทสนทนา สมมุติเป็นสถานการณ์จริงเลยว่าเราอยู่ณตรงนั้นเราต้องพูดอย่างไรประมาณนี้เลยค่ะสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ทุกอาชีพเลยไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ในส่วนของพี่เนี่ยฝักใฝ่ที่จะเป็นล่ามแปลภาษาค่ะเพราะว่า ส่วนตัวแล้วชอบที่จะแปลสิ่งนู้นแปลสิ่งนี้ ชอบเรียงภาษาให้ออกมาให้สวยที่สุดอะไรประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ภาชยาเชี่ยวชาญค่ะ เป็นหัวหน้าแขนงวิชาการจัดการนวัตกรรมดิจิทัล สาขาวิชาการจัดการนวัตกรรมดิจิทัลและคอนเทนต์ค่ะ การจัดการนวัตกรรมดิจิทัลนะคะ เป็นหลักสูตรที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลหรือ digital transformation นั่นเองนะคะ เพื่อให้คนในยุค New Normal เนี่ยที่มีพฤติกรรมของผู้ใช้ที่เปลี่ยนไปตามยุคออนไลน์ ตามสื่อดิจิทัลต่างๆนะคะ ให้ได้ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ โดยที่หลักสูตรเราเนี่ยมุ่งพัฒนาบัณฑิตสู่การเป็นพลเมืองดิจิทัลหรือ Digital Citizenship นะคะนำไปสู่การเป็นกำลังพลดิจิทัลหรือ Digital Workforce โดยเฉพาะในทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของอุตสาหกรรมดิจิทัลหรือ digital industry นั่นเองนะคะ โดยที่สาขาวิชาของเราจะมีการเรียนการสอนเป็นในหลาย ๆ part ด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นใน part ที่สอนไปในเชิงเกี่ยวกับ business เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีต่างๆ การพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัล รวมถึงการพัฒนาระบบสารสนเทศ ซึ่งก็จะสามารถที่จะนำระบบเหล่านี้ไปใช้กับองค์กรต่างๆ หรือธุรกิจต่างๆ ได้ จากที่ยุคปัจจุบันนะคะ มีข้อมูลสารสนเทศมากมายเลยทั้งในสื่อออนไลน์ แล้วก็สื่อที่เป็นสิ่งพิมพ์ต่างๆนะคะทำให้ สาขาวิชาของเราจึงมีความสำคัญในเรื่องของการจัดการสารสนเทศหรือจัดการข้อมูลต่างๆนะคะ หรือเราเรียกว่า Big Data นะคะในการวิเคราะห์ข้อมูล
ก็คือ สาขาของเรานะคะ จะสอนในเรื่องการจัดการข้อมูลค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเรามีข้อมูลมากๆมากๆจนเราไม่รู้ว่าข้อมูลอันไหนที่จะตรงกับความต้องการเราที่สุด ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างเช่น YouTube อะค่ะ เดี๋ยวนี้ YouTube จะ มีการจดจำพฤติกรรมของเรา อย่างเช่นเราฟังเพลงนี้มากๆ เราชอบดูรายการนี้มากๆค่ะ YouTube ก็จะคัดกรองเพื่อจะมาแนะนำว่าอ๋ออันนี้จะตรงกับความต้องการเราค่ะ ก็เหมือนกับสาขาเราค่ะ จัดการข้อมูลมาเพื่อให้ผู้ใช้หรือว่าผู้ที่สนใจเนี่ย ได้สิ่งที่ดีที่สุด และเหมาะสมกับตัวที่ผู้ใช้ต้องการนะคะ ก็คือหลักสูตรของเราค่ะ จะศึกษาพฤติกรรมผู้ใช้ด้วยว่าผู้ใช้เนี่ยมีความต้องการอะไรบ้าง เรื่องที่สำคัญก็คือ UX UI อะค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ศึกษาพฤติกรรมผู้ใช้เลยเนี่ย เราก็จะไม่สามารถ create สิ่งที่ ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ได้ ค่ะ หลักสูตรเราก็จะเน้นในเรื่องนี้ด้วย
เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการฐานข้อมูลนะครับผม เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบริหาร เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ และเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการความสัมพันธ์ต่างๆ ระหว่างองค์กรและธุรกิจครับผม ในยุคปัจจุบันนะครับเป็นยุคของดิจิทัลนะครับ ซึ่งสาขานี้นะครับ เน้นในการผลิตบุคลากรนะครับผมเพื่อเป็นแรงงานดิจิทัล ยกตัวอย่างเช่น นักวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อที่จะไปช่วยในฝ่ายของด้าน IT Support นะครับผมในการ ทำรายงานส่งข้อมูลต่างๆ ให้กับองค์กรนะครับผมหรือไปเป็น Software Tester ได้ครับ เพื่อเป็นผู้ช่วยในการทดสอบระบบที่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้งานในองค์กรครับผม